งะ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 งื
กดเลยนะ
กดเลยกดเลย
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยพี่เต้ไปห้องน้ำ
พี่เอกเติมอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว เริ่มเกมเราจะไม่คุยกันนะโอเค1 2 3
โอเค เห็นไหมเขาจะบอก
หายเงียบดิ
เงียบ
กูเงียบแล้วกูเงียบแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหลอะไร
อ๋อห้ามพูดอ่ะ
ก่อนอื่นเลยพี่แป๊บนึงโลเราคืออันไหนอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครเรียก
ใครโหวตอ่ะ
ใครแม่ง
ไอแทนนี่
กูเปล่ากูแค่เห็นปุ่มมันน่ากลัวเฉย
เลยแทน
ขนาดนี้แสดงว่าต้องมีหลักฐานและแสดงว่าต้องมีหลักฐานและ
แทนมึงพูดมามึงมีหลักฐานอะไร
คือ
ใครเรียกเมื่อกี้ไอ้ก้า
แทนนี่แทนนี่
คือตะกี้
แทนนี่มีอะไรว่ามา
ตะกี้มันมีพี่คนไหนคนหนึ่งอ่ะที่แบบเขาพูดออกมาคือผมสงสัยมากเลยตั้งแต่ตอนที่ทุกคนเขาบอกให้เงียบ
ไม่ใช่
พี่เจม
พี่เจมไม่ปิดโค้ดพี่เจมไม่ปิดโค้ดผมรู้แค่นี้
คือได้ยินเสียงไอ้ jamezconner เมื่อกี้ที่พูดอ่ะ
ใช่มันเลยน่าสงสัยมากครับพี่
โหวตเลยเปล่าโหวตเลย
skip โหวตได้ไหมอ่ะ
skip
แต่พี่เอฟโหวตใครอ่ะพี่เอฟโหวตใคร
ไม่บอกไม่บอก
เฮ้ยทำไมผมโดนขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะอ้าว
เอาเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อย่างนี้คือใครโดนเอาไม่มีอ่ะ
ไม่มันทายเพราะว่ามันจะนับคนที่ skip กับจำนวนโหวตว่าอะไรมากกว่าถ้า skip มากกว่าก็จะนี่
อันนี้คือผมต้องทำอะไรวะเนี่ย ก็ไอ้ก้าวเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมตามมา เฮ้ยคือผมต้องทำอะไรอ่ะไม่เข้าใจ ไอ้ก้ามัน อะไรเนี่ยคืออะไรอ่ะอย่าเพิ่งนะทำ quest คือทำ quest อะไรอ่ะผมงงมากเลยแต่แค่ผมพยายามตั้งใจฟังแล้วนะ
ผมเจอ
ถ้ารอบนี้ไม่มี
ขอข้อมูลครับ
ถ้าไม่มี
ขอข้อมูลเลยครับ
ถ้าไม่มีข้อมูลดีๆนะกูเตะเอาจริง
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนคือผมอ่ะเดินมาจากฝั่งขวาแล้วเจอพี่เจมอยู่หน้าห้องไฟฟ้า
อ่ะฮะ
แล้วผมก็เข้าไปในห้องผมเจอพี่ปาเต้นอนตายอยู่
ผมเห็นพี่แทนนี่เหมือนกัน
แสดงว่าเจมต้องไปทำ quest ในห้องไฟฟ้า
ผมเห็นก้า
ไม่ใช่พี่
quest อะไร
ผมเดินมาจากกำลังจะเข้าห้องไฟฟ้าผมเดินมากับแทนนี่จากด้านซ้ายเมื่อกี้
ทำไม
ไม่แทนนี่เดินมากับผมแทนนี่เดินมากับผม
ใช่
มีเราสามคน
แทนนี่ยืนยัน
ใช่ผมยืนยัน
เจมดูมีพิรุธ
จริง
ศพอยู่ในห้องอยู่ลึกเลย
ผมโหวต
เดี๋
ยวนี้โหวตเจมส์กันหมดเลยเหรอ
ผมอยู่กับแทนนี่เมื่อกี้
แทนนี่อยู่กับผมกับก้า
ไอ้ก้าโหวตกูทำไมเนี่ย
ผิดด้วย
อ้าวพี่เจมส์
กาย
เจมส์
ไอ้กาย
พี่กาย
แปลว่ามีคนฆ่าแล้วโดดท่อไม่จริงนะ
รอบหน้ามึงเจอกู
พี่เอกผมเปล่า
อ้าวโดนแล้ว
แล้วถ้าผีคุยกันที่ไหนอ่ะ ผีต้องคุยกันห้องที่ขอข้างล่างไหมเจมส์
ผีไม่คุยกันไม่ใช่หรอ
ผีไม่คุยกัน
แล้วคืออันนี้เราเป็นคนปกติใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะแล้วอันนี้ทำไมอ่ะยังไงงงอ่ะ
ไม่ได้คนห้ามพูดคนห้ามพูด
เอาคนห้ามพูดเหรอ
ใช่คนห้ามพูดแต่ตอนนี้ผีพูดได้
ผีพูดได้
ใช่
เราคือ
เชียบไอ้แพนด้าใสอ่ะ
ว่ากูตายคือแบบ emergency นั่นเอง
อ๋อมันจะ
คืออะไรอะอิเล็กทรอนิกส์
กูกูกู
อุ้ยมีคนตาย
มีคนตายแทนนี่ยืนอยู่บนศพ
ผมจะยืนตรงนั้นทำไมอ่ะ
พี่เอก
แทนนี่ยืนอยู่บนศพ
เรารู้ยังว่าเราต้องโหวตตรงไหนพี่เอกเรารู้ยัง
ไม่ผมว่าผมพูดเลยนะน้องพีกับแทนนี่
ต้องพีอะไรอ่ะแทนนี่อะไรล่ะฟังผมพูดก่อน
มึงบัฟคนมั่ว
ตะกี้ผมอยู่กับน้องแพท
พี่แทนอยู่กับหนู
พี่กาย
แล้วหนูเดินมาที่ห้องพยาบาล
ไม่แล้วทำไมแพทถึงไม่ report แพทไม่ได้มุดท่อไปที่ห้องพยาบาลใช่ไหม
ไม่ใช่ พี่กายน่าสงสัยสุดอ่ะตะกี้เมื่อกี้พี่กายแบบเดินกลับมาเช็คศพ
โหวตกูเลย
ผมมั่นใจ
กูไม่อยู่แล้วยาเราเนี้ย
ใครมันดูใครยังเลือกกูอยู่วะเนี่ย
พี่เอกทำไมพี่โหวตผมเนี่ย
อีกแล้วมัน โอ้โห
เนี่ยอยู่กับพี่กาย
เอ้า
ก็บอกแล้ว
ก็ผมอยู่กับพี่กายไม่ได้ฟังผมเลย
แสดงว่าเป็นไอ้ก้าแน่เลย
พี่แทนนี่เหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
กายนี่ตัวมั่วไม่ได้แล้วเราคุยไม่ได้แล้ว
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
ทวิตการ์ด นี่เหรอ แล้วคือมันคือการ์ดอะไรฮะ เอ้า
The fuck
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เจอแล้ว
แม่งเอ้ย
ใช้สัญชาตญาณล้วนๆเลย
คือผมกำลังจะทำ quest พี่เอก
เดี๋ยวนี้ผมเกมท้ายเดี๋ยวผมไปละ
ไปไหนอ่ะ
เอ้าอะไรอ่ะ
ไปไหนบอกก่อน
สร้างห้องให้เข้าใจกันไง
แล้วจะไปไหน
ไม่ได้
ไปไหนบอกก่อนไปไหน
โอ้หาข้าวกินครับ
ไม่หิวไม่หิวผมไม่หิว
คุณดู zylnazter สิ
พี่กายเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวไปกินตีน้อย
ผมต้องรีบทำ quest แล้วไอ้ที่คือ quest แล้วเนี่ย แค่นี้เนี่ยนะคืออะไรอ่ะเสร็จแล้วเหรอ อุ้ย
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกผมเดินกันมาไก่ก้าสองคนแล้วพี่กายเดินเข้ามาดูในห้องแล้วออกมาหน้าห้องเจอพี่กายเป็นศพแล้วพี่เอกก่อนหน้านี้พี่เอกก็อยู่แล้วพี่เอกก็เดินกลับมาเจอศพแล้วพี่เอกก็ทำเป็นเอ้ย
ใช่กูกลับมาเจอศพกูก็กด report เพราะว่ากูไปกินน้ำก่อนตอนแรก
มันมีจุดต่างตรงนี้พี่คือหลังจากที่พี่เดินมาผมเห็นแทนนี่อ่ะกำลังแบบว่าทำแผนที่สู้กับคนที่ตายสู้กับ
ทำแผนอะไรวะพี่ผมนั่งแบบเขย่ายาอยู่ไอ้ที่คือ quest แล้วเนี่ย แค่นี้เนี่ยนะผมรู้แล้วพี่โปเต้กับพี่เอกแน่เลยผมว่านะสองคนนี้คือน่าสงสัย
เนี่ยถ้าแทนนี่สงสัยพี่
เนี่ยเข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลย
น้ำแล้วกูยืนมันเบี่ยงประเด็นขนาดนี้
ชัดเลยว่านั้น
พี่โปเต้
โหวตแพทแล้วกัน
พี่เป็น
แพทอ่ะ
เชื่อผมพี่โปเต้แน่นอนพี่โปเต้
ที่พยายามเช็ดออกนี่
เนี่ยพี่เอกกับ พี่โปเต้พยายามจะนั่งผม
ใครเอ้าเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยว
อ้าว
แต่นี่พี่ขอโทษแต่นี่พี่ขอโทษ
เกือบโดนพี่เอกฆ่า
เฉย
ผมอยู่กับก้าป่ะอยู่กับก้า safe zone ทำไมอ่ะ
ผม ผมเจอ
เจออะไร
ผมเจอพี่แทนนี่ใช้
ใช่กล้าพี่เจอแทนนี่เหมือนกัน
ที่ดูดซ่วมอ่ะ
ก้าพี่แค่เดินตามก้าเอง
ไม่มีใครเอาที่ดูด
เอาง่ายๆนะ
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ฟังผมก่อนฟังผมก่อน
อาวุธเลย
คือตอนแรกอะที่พี่โปเต้กับพี่เอกอะเขาสงสัยผมแล้วตะเกียไอตอนโหวตอะเขาโหวตผมสองคนแต่ว่าสองคนเนี้ยคือน่าจะเอี่ยวกันแล้วตะเกียผมเลยแบบหนีจากพี่โปเต้ไปยืนใกล้ๆก้า
ไม่แทนนี่มาทำอะไรนะสรุป
พี่เห็นแทนนี่พยายามทำลายหลักฐานด้วยเอาที่ดูดซ่วมไปดูดซ่วมใช่ไหมกล้า
ก้ามันไม่ใช่ละก้า
ไอ้ก้ากูจะทำ quest
พี่แค่อยู่ใน safe zone เชื่อผมพี่โปเต้เป็นแน่นอน100%
ที่ดูดซ่วมก็ผิดแล้วเหรอ
เชื่อผม
แทนนี่เดินประกบโปเต้ไว้ให้กัน
ไม่ผมไม่ได้ประเดิมประกบโปเต้
ใช้ที่ดูดซ่วมในการฆ่าพี่เอก
พี่ตะกี้พี่พูดออกมาแล้วมันมีสะดุดอยู่เชื่อผมพี่โปเต้แน่นอน
คนเชื่อเลยเอาที่ดูดซ่วมไว้บนหัวก็ผิด
อะไร
เหตุการณ์จริงถ้าพี่ไม่ใช่แทนนี่ต้องใช่
หนูประชาธิปไตย
พี่โปเต้แน่นอนอ้าว
เอาเดี๋ยวอะไรอ่ะโหวตอะไร
บอกเลยอยู่กับผม
ใครโหวตว่า
ไม่มันเกิดเรื่องอะไรไอ้ก้ามึงบอกว่าแทนนี่แต่มึงโหวตพี่โปเต้
ดูดิที่ดูดซ่วมอ่ะ
กูไม่ได้ทำ quest เมื่อไหร่เนี่ย
ต้องรีบไปตรงนู้นแล้วอ่ะ
แวะมาหาด้วยความคิดถึง
แล้ว
ฮะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
พอกูถึงที่ทำ quest เลยมึงโหวตกันทุกทีกูจะทำอะไรเนี่ย
พี่เห็นแทนนี่อยู่ที่ sabotage ออกซิเจนขวาบนอันนี้เห็นกับตา
เดี๋ยวขวาบนมันห้องไอ้นี่ไม่เหรอห้องไอ้เอา
นะ
ห้องอะไรก็ได้ที่ใส่รหัสจำรหัสได้เลย40334พี่เป็นคนใส่เอง
อันนั้นมันซ้ายบนหรือเปล่า
ขวาเจมส์หรือเจมส์เนี่ย
ผมสงสัยว่ามันยังไม่มีคนตายแต่พี่กดทำไมพี่
พี่เห็นแทนนี่ sabotage ไงจำที่
ไม่ไอแทนมึงไปเปลี่ยนชื่อมึงเลิกใช้ชื่อนี้
ผมจะไม่ใช้ชื่อนี้แล้วเนี่ย
มันผิดที่มึงกูบอกเลย
ผมว่าพี่โปเต้พยายามจะแบบเบี่ยงเบนความสนใจเพราะนี่คือยังไม่มีคนตายแต่คือเขาโลกเอง
เงียบแปลกๆการ
กล้ามันหามันมั่วซั่วไอ้กล้าไอ้ที่มันโหวตเขาเพราะว่าเขาที่ดูดสวมแปะหัวไอ้สัตว์
ผมว่าพี่โปเต้เชื่อผมแล้วคือเราจะชนะเกมนี้ไปด้วยกันเราจะสูญเสียแค่ไม่กี่คน
พี่แป๊ะ
เราโหวต
ใช่แพท
โหวตคนที่เงียบที่สุดเลย
หนูอยู่กับพี่อ่ะ
แพทเก็บข้อมูลอย่างเดียวเลย
ไม่แทน
พี่หนูจะเถียงอะไรกับพี่พี่เถียงพี่ airtime หนูเลยอ่ะพี่ดูขอ airtime แทนนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แพท
เอาไม่ใช่เหรอคือไม่ดู
อะไรเนี่ย
พี่หนูก็อยู่กับน้องพี่เนี่ย
โอ้ยเอเลี่ยนเจอกูฆ่ากูที
อะไรวะเนี่ย
ขอ airtime ให้หนูบ้างอะ
แม่งเยอะมากกับเอเลี่ยนอ่ะบอกเลยมันแพร่พันธุ์ได้หมด
ไม่ไหวแล้ว
ก็คือไม่มีใครเชื่อผมเลยว่าพี่โปเต้เป็น
Surprise motherfucker.
ที่พี่โปเต้มาอยู่กับผมชิบหายแล้ว เชี่ยพี่โปเต้แม่งน่ากลัวชิบหายเลย คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เลขมันคืออะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้ละ
พี่หนูเจอพี่เจมส์หนูเจอศพพี่เจมส์
เดี๋ยวพี่ฟังก่อนนะ ล่าสุด ผมเห็นพี่พีกับพี่โปเต้3คนแล้ว
พี่โปเต้
ไม่มีหัวแน่นอน ผมมองว่าพี่แทนนี่นี่แหละ
กล้าอะไรมาพูดเนี่ย
แทนนี่ของ
มึงมีที่ดูดซ่วมอยู่บนหัวยังไงล่ะไอ้แทน
เมื่อกี้ใครอยู่กับพี่เจมส์
แทนนี่อยู่กับเจมส์แพทอันนี้คือข้อมูลที่พี่ได้มาคือ
พี่รู้เรื่องอะไรพี่รู้มาจากไหนพี่อยู่กับพวกผมไม่ใช่
คือผมพยายามหนีพี่โปเต้เพราะว่าพี่โปเต้เป็นไง
นี่ไงแทนนี่พยายามจะ
ไม่แป๊บนึง
ได้
ผมว่าพี่แพท
แทนนี่
ผมว่าพี่แพทผมว่าพี่แพท
แทนนี่ที่แทนนี่ต้องออกจาก
โหวตพี่โปเต้และเราจะเจริญผมมั่นใจเชื่อผม
มึงหุบปากแล้วมึงออกจากยานกูไป
ไม่พี่โปเต้เป็นแน่นอนอะไรเนี่ยผมผิดอะไร
ไม่ใช่โหวตพี่ได้เลยแทน
ใครเอาพี่แทนนี่ผมไปเนี่ย
ใครแกล้งแทนนี่บอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยแทน
แล้วคือผมตายอีกแล้วอ่ะ
แทนนี่เองนะ
ทำ quest ไม่เคยได้อยู่เลย กันละกันละกันละ ผีก็ต้องทำงานเหมือนกัน มันคือ part อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ข้างบนเมื่อกี้
กล้าเชื่อใจพี่ป่ะหลังจากที่พี่รอดแทนนี่ไปแล้วอ่ะ
ผมเห็นละผมเห็น
ขอร้อง
ทุกอย่างเลย
ขอร้อง
ผมเห็นทุกอย่างเลย
ค่ายกล้าทีขอร้องล่ะไม่ไหวแล้ว
พี่แทนนี่เป็นชัวร์ 100% เลย
ไม่หุบปากผมเป็นโหวตผมอยากออกจากที่นี่
พี่ไม่เชื่อผมเหรอเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานพี่ก็รู้ว่าพี่แพทนี่แหละเชื่อผมสิ
เป็นพี่อะก้า
ถ้าพี่แพทอยู่ดีพี่ก็แบบเห็นกับผมแต่เมื่อกี้แล้วพี่
กล้าร้องไห้เลย
กล้าไม่ร้องนะ
ไก่มาปรากฏมา
กล้าไม่เป็นไรนะชีวิตมีเกิดมีดับนะกล้าไม่เป็นไรนะ
ศพอ่ะโอ้ยศพคนละพี่แพทยืนไปศพอ่ะ
ไม่ทุกคนไม่ต้องผมโหวตเองโหวตผมโหวตผมอยากตายออกจากที่นี่ไอ้ยาน
พี่อยู่กับผมก่อน
กล้าอย่าร้อง
พี่จะทำอะไรเหรอ
เรารอดเราโหวตแพ้เรารอดเชื่อพี่
ใช่โหวตพี่แพท
ไก่ด้วยกันอะ
โหวต
โหวตเลย
สมน้ำหน้าคนชั่วไม่มีที่อยู่หรอก
พี่เอกมันว่าพี่เอกทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
ทำไม
อ้าว
แล้วพี่เอกนะกูเห็นยืนนิ่งๆกูก็หวังดีอุตส่าห์ยืนเฝ้าให้ว่าแบบจะมีคนมาฆ่าไอ้เหี้ยกูโดนฆ่าไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่กินน้ำมา
อ้าวแล้วพี่โปเต้ไม่ได้เป็นเหรอ
ยืนนิ่งๆผมก็แบบถ้ามีคนมาทำอะไรพี่ผมจะคอยเป็นตัวฟ้องให้เองสรุปพี่เอกแทงกูขี้แตก
ไม่แล้วคือกล้ากับพี่โปเต้สงสัยอะไรผมเนี่ย
แพทเนี่ย
ไม่มี
เพราะว่ามึงมีที่ดูดซ่วมอยู่บนหัว
โอ้โห
แทนมึงเอาที่ดูดซ่วมออกจากหัวมึงกูขอร้องละ
อะไรเนี่ยไปเปลี่ยนที่ดูดซ่วมแล้ว
พันนิดเดียวเองโอ้โหนิดเดียวจบแล้ว
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา